เอาจริง ๆ แล้วเนี่ยผมว่าโดยเนื้องานแล้วเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ผมพอใจนะ อย่างแรกเลยต้องชมความตั้งใจของ director ประจำจังหวัดด้วยนะฮะ พี ดี ทั้งหลายแหละ เพราะว่าทุ่มกันเยอะเหลือเกิน ต้องขออนุญาตพูดเลยฮะหลายจังหวัดทำดีมาก อย่างนนทบุรีก็ดีใช่ไหมฉะเชิงเทราก็ดีที่ผ่านมา คือดีเยอะมากแล้วก็มั่นใจว่าวันนี้ก็จะต้องปังอีกเมื่อกี้นี้นะครับ ช่วงมาถึงก็แอบไปชะโงกดูเวทีแล้วเอ้ยใช้ได้คือทุกคนแบบทุกคนแบบไม่สนใจเลยนะฮะว่าจะขาดทุนหรือกำไรนะฮะสนใจอย่างเดียวว่าเออเราจะต้องไม่เสียหน้า อันนี้ก็ถือเป็นความภูมิใจแล้วก็ส่วนผู้ชนะเองเนี่ย อย่างไรก็แล้วแต่ผมว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์น่ะ ก็ก็คือไปได้ดี อาจจะมีบ้างบางคนที่อาจจะขัดความรู้สึกกับแบบแฟนนางงามสไตล์ universe เช่นอาจจะออกน่ารัก cute ๆหรืออาจจะบางคนอาจจะแบบหวานนะฮะแบบเหมือนประกวดเดินสาย แต่ว่าอย่าเพิ่งไปคิดอะไรเยอะแยะนะครับ เพราะว่าทุกคนยังมีเวลาในการปรับปรุง <coughs> ก็ฝากบางท่านที่ รู้ตัวแล้วอะว่าอาจจะต้องไปปรับแต่งนิดนึง วิธีการเดินหรือปรับแต่งรูปร่างไม่ได้บูลลี่นะครับ เพราะการประกวดมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่เราจะพูดถึงนะหลายคนไปตีความว่าพูดถึงรูปร่างก็คือการบูลลี่มันมันผิดอะ มันผิดมันผิดเรื่องที่เราจะคุยกันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากชนะคุณอยากเข้ารอบลึก คุณก็ไปดูแลตัวเองให้มากขึ้นสำหรับบางท่านเท่านั้นแต่ไม่ได้เยอะครับ
อย่างพอมาเดินมาเกือบครึ่งทางแล้วบางคนก็รู้สึกว่ากลัวมันจะไปทับลายกับแกไปด้วยไลฟ์สไตล์ด้วย
โอ้
อะไรเงี้ย
ไม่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 เหมือนแกรนแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะว่าเราเป็นคนละสไตล์เลย ผมว่า เอ่อคนตัวสูงมาแรงค่อนข้างเยอะ นะครับ แล้วคนเน้นเอ่อ performance เดิน ก็ยังคง strong อยู่นะครับ แล้วผมเชื่อมั่นว่าคนที่ได้รองหนึ่งรองสองหลายจังหวัดเนี่ย ซึ่งหลายคนแบบรู้สึกว่า เอ้ย เสียดายอยากให้ชนะ ผมว่าสักวันหนึ่งในสัปดาห์หน้าหรืออะไรเงี้ย ก่อนที่เราจะเสร็จสิ้นในเดือนนี้ เขาคงจะต้องไปชนะสักที่หนึ่งแน่ๆนะครับ เพราะฉะนั้นเปอร์เซ็นต์ของนางงามที่จะเป็นแกรนเนี่ย ผมว่า อาจจะมีแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ต้องยอมรับมีนะฮะ แต่ว่าโดยหลักแล้วเนี่ยผมก็ไม่เห็นใครนะครับ ที่จะมาคัดว่า เอ้ย คนนี้จะต้องแบบร้องเพลงเก่ง คนนี้จะต้องน่ารัก คนนี้จะต้องแบบเล่นโซเชียลเก่งมาก ก็คงไม่ถึงขนาดนั้น ตอนนี้ที่ได้มาทุกๆคนเนี่ย ผมว่ายืนยืนหนึ่งคือ เรื่องของการ การใช้รูปร่างนะครับ โดยเฉพาะความสูงพอสมควร และการเป็น beauty queen ในการ move ในการ walk อันนี้ผมว่าน่าน่าจะเกือบทั้งหมดที่มีอยู่ตอนนี้ครับ
จริงๆพี่น็อตอยากจะแนะนำไหมอีกครึ่งทางที่คนกำลังจะไปประกวดจังหวัดไหนบอกว่าต้องทำยังไงให้มันดูเป็น
อ่ะ
เอ็ม ยู ที เป็นเอกลักษณ์
ก็แน่ๆนะครับ เรายังคงยืน สาม บี อยู่นะ ให้มีความเป็น beauty queen ไม่ว่าจะเสื้อผ้าหน้าผม หรืออิริยาบถใดๆก็ตามนะครับ อย่างที่สองคือ <coughs> ต้องฝึกสมองมาเยอะๆนะครับ วันนี้คุณอาจจะแบบไม่ต้องฝึกเยอะ เพราะว่าคู่ต่อสู้ของคุณง่าย แต่สักวันหนึ่งเนี่ยเมื่อเอ่อคุณเข้ากองใหญ่แล้วเนี่ยคู่ต่อสู้คุณเยอะมาก สมองคุณอาจจะไม่พอต้องไปฝึกคำว่าฝึก ฝึกอย่างไรหนึ่งฝึกไม่ประมาทนะฮะไม่ประมาทคู่ต่อสู้สองต้องไม่รู้สึกตื่นเต้นจนเกินไป เพราะความตื่นเต้นเนี่ยจะทำให้สติปัญญาสมองคุณหายไปชั่วครู่นะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยศึกษาหาความรู้จากคนที่ประสบความสำเร็จทางด้านการประกวดนางงามที่ใช้แพลตฟอร์มของ Beauty Queen เราไม่มายนะครับคุณอาจจะดูปีก่อนๆหน้านี้ใครก็ได้ที่คุณคิดว่ามันน่าจะเป็นหนึ่งในแบบอย่างคุณลองดูอิริยาบถวิธีการและการทำการประกวดของเขาก็น่าจะดีและก็ที่สำคัญยุคนี้เป็นยุคโซเชียลเน็ตเวิร์กอยากให้ทุกคนเน้นโซเชียลเน็ตเวิร์กให้หนักเพราะว่านั่นคือฐานเสียงฐานกำลังฐานกองเชียร์ที่คุณจะกอบโกยได้มากที่สุดเพื่อเป็นเขาเรียกว่าตัวบังตัวดันหลังให้คุณประสบความสำเร็จครับ
พี่วัดเริ่มเลย
โอเค อะไรฮะ
เริ่มจากการปักตะกร้าก่อน
เริ่มจากการปักปักสวยแต่ต้องปักตะกร้านะฮะอันนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วว่าเราหาเงินให้กับน้องๆทุกคนอยู่แล้วอย่าไปคิดอะไรเยอะมันเป็นเพียงแค่ใครอยากพูดอะไรก็พูดไปเราก็ยังคงยึดมั่นนะครับเราเป็นตัวเราถ้าใครสนใจที่เป็นตัวเราก็สามารถมาจอยกับเราได้แต่ถ้าใครไม่สนใจที่เป็นลักษณะเราก็เลือกสามารถบริโภคได้เราไม่ว่ากันนะครับเราจะไม่ไปบัฟซึ่งกันและกันเพราะมันเป็นเส้นทางคนละเส้นทางกันครับ โอเคเนาะ
จริงๆมันมีผลจริงๆมันมีผลกระทบต่อนางงามเพราะหลายคนบอกว่าถ้าเป็นนางงามมันก็ต้องแบบว่าสวยๆเก๋ๆไป
ป่ะ อะไร มันเป็นเรื่องแล้วแต่ ความคิดผมว่านะใครจะคิดอะไรก็แล้วแต่มันไม่ผิดหรอกครับนะแต่สุดท้ายเนี่ยคนที่ไปก่อนก็ย่อมประสบความสำเร็จก่อนถามที่ว่าใครไม่ทำบ้างผมสรุปง่ายๆเลยนะทุกคนอยากทำหมดแต่ทำเป็นหรือเปล่าเท่านั้นเองหลายๆคนขึ้นไลฟ์คนดูแค่หลักสิบ เจ็ดสิบ หกสิบ ร้อย สองร้อยมันมันก็ยากผมเข้าใจบางคนนั่งขายตั้งนานมันก็ได้หนึ่งออเดอร์สองออเดอร์สิบออเดอร์ผมก็เข้าใจนะเพราะฉะนั้นเนี่ยความพยายามของคุณน่ะต้องเพิ่มขึ้นแล้วคุณจะประสบความสำเร็จแต่ไม่ใช่ว่าคุณล้มเลิกในสิ่งที่คุณอยากทำแล้วคุณกลับมาพูดคำว่าถ้าเกิดสวยแล้วไม่ต้องปักตะกร้าผมว่า มันก็เป็นการปลอบประโลมจิตใจคุณแต่ความสำเร็จก็จะไม่มาเยือนคุณก็แค่นั้นเองครับ
แต่ตั้งแต่เราเริ่มปักตะกร้ามาถ้าไม่ถ้าไม่นับชาลอตกับอิงฟ้าใครที่รู้สึกว่าได้เงินไปแล้วสร้างเนื้อสร้างตัวได้พี่วัดจำได้ไหมครับ
โอ้โห ก็เยอะนะครับ กชเบล กชเบลถือว่าเป็นตัวเต็งสำหรับการปักตะกร้าตั้งแต่เริ่มประกวดจนถึงป่านนี้ผมว่ากชเบลได้ปักตะกร้าไปแล้วไม่ต่ำกว่ารวมถึงงานที่ทำไม่ต่ำกว่า ไม่ต่ำกว่าสามสิบล้านถูกไหมฮะเพราะว่าเดือนแรกที่เขาเดือนแรกที่เขาลงมาจากเวทีเขาได้สิบล้าน แล้วช่วงระหว่างแข่งขันก็ได้อีกประมาณสิบล้านเพราะแมตช์สุดท้ายก็ได้หกล้านแล้วก็เขารับจ้างอีกรายละล้านห้าแสนเจ็ดแสนอย่างน้อยน้องต้องถึงสามสิบกว่าล้านนะฮะแล้วก็เออลองลองลงมาก็ก็ก็ดีหลายคนนะครับอย่างเช่นน้องน้องแจนก็ได้ไม่ต่ำกว่าสิบกว่าล้านนะฮะแล้วก็ ก็เป็นอาชีพหนึ่งที่มั่นคงลองคิดดูนะฮะสิบล้านน้องก็ได้หนึ่งล้านนะสามสิบล้านน้องก็ได้สามล้านนะครับนี่คือรายรับที่บริสุทธิ์แล้วก็มาจากลำแข้งมาจากฝีไม้ลายมือตัวเองน่าที่จะเคารพมากกว่าที่จะไปคิดเป็นอย่างอื่นครับ
ก็ยังยืนยันว่าก็
ยังไง Miss Universe Thailand ก็ปักตะกร้านะครับถ้าใครคิดว่าไม่อยากปักถอนตัวได้เลยนะฮะแล้วถ้าใครคิดว่าไม่อยากปักไม่ต้องประกวดเพราะที่นี่ยังไงก็ปักนะฮะยังไงก็ปักเพราะมันคือมันคือเรื่องงานนะฮะเราบอกแล้ว B ที่สี่คือ business ถ้าใครคิดว่าไม่ปักก็เหลือแค่ สอง บี มาทำไมให้ตกรอบนะฮะมาทำไมให้เสียเวลาอย่าลังกันเลยดีกว่านะที่นี่เสิร์ฟแบบนี้นะคุณเข้ามาทานนะฮะร้านสุกี้คุณจะบอกจะกินข้าวขาหมูคุณก็ต้องไปร้านอื่นนะซึ่งคุณไม่ได้ผิดแต่คุณอย่ามาโวยวายในร้านสุกี้ว่าคุณจะกินข้าวขาหมูอันนั้นผิดนะฮะเพราะฉะนั้นเงียบไว้อึ๊บไว้แล้วก็รีบไปนะถ้าไม่ปักรีบไปครับมีที่ไม่ปักเยอะแยะไปเลยครับ โอเค
พี่ค่ะขอถามเรื่องของของขวัญหน่อย
ครับโอ้พอแล้วไม่อยากคุยเรื่องคนนี้ผมเอาจริงๆแล้วผมผมไม่ตอบโต้เลยที่ไม่ตอบโต้เนี่ย ไม่ได้หมายความว่าอะไรใดทั้งสิ้นผมไม่อยากที่จะ เอาสิ่งที่เรา กำลังเป็นอยู่ ดำเนินอยู่ ไป ไปเรื่อยเปื่อยมากเรื่องมากความมันไม่มีประโยชน์สำหรับผมเลยไม่มีประโยชน์เลยผมยืนยันคำนั้น ผมเขาเริ่มต้นก่อนผมตอบโต้ ถือว่าเป็นสิ่งที่ผมมีสิทธิ์หลังจากผมตอบโต้เขาตอบโต้กลับผมขอหยุด นะครับก็เป็นสิทธิ์ของผมที่ผมขอหยุดนะไม่มีความไม่มีความหมายไม่มีคุณค่าอะไรใดๆกับผมเลยนะจะ support ใครจะทำอะไร จะดีแค่ไหนเป็นสิทธิ์ที่เขาทำได้นะครับผมยังยืนยันเหมือนเดิมแล้วก็ อย่าไปตำหนิเลยครับว่าที่ผ่านมาขายได้เท่าไหร่อะไรเท่าไหร่ มันเหมือนเป็นการว่าถ้าคุณจะพูดคุณต้องพูดตั้งแต่ตอนที่ทำงานเสร็จ นะฮะถ้าไม่พออกพอใจอะไรใดๆก็แล้วแต่พูดเลย แต่ไม่ใช่เอาเก็บไว้ตอนนี้แล้วมาพูดเพื่ออะไรนะไม่ได้เกี่ยวกับผมนะไม่เกี่ยวกับผมเพราะนั่นคือคือ มิสแกรนด์กรุงเทพ แล้วเขาใช้มิสแกรนด์กรุงเทพ
ไม่ได้ใช้
เป็นจังหวัดไม่ได้ไม่ได้ใช้กองผมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่น่าเสียใจแทนก็คือผมเสียใจแทนผู้อำนวยการกองประกวดมิสแกรนด์กรุงเทพมากกว่าแล้วก็เสียใจน้องมากกว่าเพราะว่าแทนน้องเพราะว่าทุกคนทำงานด้วยความตั้งอกตั้งใจ นะถ้าไม่ถูกใจบอกกันได้เลยผมว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่แล้วบอกเลยทันที ดีกว่า มาบอกตอนนี้มันก็เลยกลายเป็นว่า เอ๊ะ หรือมันเป็นวัตถุประสงค์อื่นอะไรเงี้ยนะถ้าเราทำงานผิดพลาดคุณร้องเพลงไม่เพราะวันนี้คุณแบบมีอะไรผิดปกติเราก็บอกกัน ไม่ใช่ผ่านไปปีหนึ่ง
ก็คือเคลียร์กันหลัง
เราเราเราค่อยมาบอกในตอนที่ เหมือนสร้างความชอบธรรมอะไรสักอย่างหนึ่งแต่อันนี้ไม่เกี่ยวกับผมนะผมเข้าใจครับ
สาเหตุที่พี่วัดหยุดหยุดตอบโต้เพราะอะไร
ก็บอกไปแล้วไงว่าพื้นที่นี้มีไว้สำหรับพวกเรา นะฮะ เราเราเองเราก็ไม่รู้จักวงการอื่นเรารู้จักแต่ว่าวงการนางงามนะฮะและ entertainment มันเป็นพื้นที่ของพวกเรานะฮะบางทีแบบนักวิชาการหรืออะไรเงี้ยเขาอาจจะไม่เข้าใจเรา นะฮะเหมือน เหมือนเหมือนหมออีกท่านหนึ่งเนี้ยผมก็ไม่ได้พูดถึงเพราะผมคิดว่าเขาไม่รู้จักวงการเราหรอกนะเขาอาจจะแบบอยากจะพูดก็ไม่เป็นไรก็แล้วแต่เขาให้เราอยู่แบบเราดีกว่าแล้วก็ทำงานตามสไตล์ของคนพวกเราเหมือนทุกๆคนที่อยู่ที่นี่นะฮะคนที่มีส่วนร่วมจริงๆและรับรู้จริงๆและเติบโตมาด้วยกันเขาจะรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่เหมาะสมนะฮะเพราะฉะนั้นเราเราเราไม่ว่ากันเราให้เกียรติเขาจะพูดอีกเราก็ให้เกียรตินะฮะแต่เราก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ตอบโต้แล้วก็ไม่ได้ ให้ความรู้สึกอะไรไม่ความไม่ให้ความรู้สึกเลย นะฮะ
ไม่ได้ถามนิดนึงว่าก่อนหน้านี้ความสัมพันธ์กับเรากับเขาเป็นยังไง
ดีครับก็คือคุยกันฮะเคยเจอกันที่ออฟฟิศผมก็เคยมาถึงออฟฟิศ
ไม่ใช่การแบบไม่ได้มีการแบบ
ตอนนี้ก็ไม่มีความสัมพันธ์ใดๆทั้งสิ้นครับตอนนี้ก็ไม่มีแล้ว
ว่างเปล่า
แสดงว่าพี่วัดก็งงว่าจะอยู่ดีๆทำไมถึงมากระหน่ำในช่วงที่
ก็ผมก็สรุปตัวเองไปแล้วว่าก็คือ ก็ เดี๋ยวถ้าผมพูดว่าไม่รู้จักเขาจะถามว่าแล้วคิดเลยว่าใครอยากรู้จักถูกไหมเอาเป็นว่า เราเคยรู้จักกันเบอร์มีไลน์มีเคยแวะมาหาที่ออฟฟิศ นะฮะเคยรู้จักกับคนที่ผมสนิท แล้วก็เคยร่วมงานกันนะฮะเปิดงงเปิดงานกันหลายที่ นะครับก็ถือว่าเป็นอดีตที่ที่เราเคยมีความผูกพันในลักษณะหนึ่งแต่ณตอนนี้ก็ไม่มีอะไรครับ
อ่ะแล้วหลังจากนี้มันต้องร่วมงานกันอีก
ไม่มีครับไม่มีครับไม่มีอะไรต้องร่วมครับ
หมายถึงว่าฟ้องแม่เราต้องฟ้อง
ครับผม ก็หมายถึงว่าณตอนนี้เราก็พูดไปชัดเจนไงว่าก็เราไม่เอา ก็คือเราก็แจ้งไปทุกจังหวัดแล้วด้วยก็แค่นั้นเองไม่การเอาหรือไม่เอาเป็นสิทธิส่วนตัวของผมนะครับ นะฮะไม่ต้องไปคิดอย่างอื่นว่าไปถามหรือยังว่าจะเอาไหมคือเราไม่จำเป็นต้องรอถามใครเพราะว่าตนเป็นที่พึ่งและใช้ human rights right of speech ของตัวเองแชร์ message ออกไป เราไม่ได้อยู่ภายใต้ การการการกำหนดของใครเพราะฉะนั้นที่เราพูดไปแบบนี้คือเราชัดเจนแล้วเราถึงพูดนะครับก็แค่นั้นเองครับไม่ใช่เป็นความผิด เขาก็มีสิทธิ์ที่จะที่จะพูดแล้วทำอะไรก็ได้แต่ว่าเราขออยู่ เงียบๆของเรา นะฮะในโซนของเราเหมือนตอนนี้ที่ผมก็ไม่ได้ตอบโต้ใครละไม่ว่าจะเป็นอวตาร องค์ไหนก็แล้วแต่นะฮะ ถึงแม้จะนัวเนียกับผมไม่เลิกผมก็ให้ ทนายที่บริษัทเป็นคนดูแลก็คือยุติ ความรู้สึกไปให้หมดนะเพราะว่ามันเกินกว่าการเยียวยาบางกรณีครับ ก็คือไม่ยุ่งครับ ไม่ได้หมายถึงเคสนี้นะฮะหมายถึงเคสทั่วๆไป ที่กำลังเข้าชิงมิสสอนออยู่นะฮะ
มิสสอนอที่พี่วัดลง story ก็ค่อนข้างที่จะเป็นดราม่า
ไม่ก็ก็เราเป็นคนองค์กรชัดเจนว่า เราทำงานเราไม่ได้ทำพูดอย่างเดียวเรามีให้เห็นภาพ นะฮะแล้วเราก็มีมิสสอนอ รอบสุดท้ายผู้เข้าประกวดจริงๆถ้าทำทันก็ภายในอาทิตย์นี้ก็อาจจะแจ้งว่ามีประมาณกี่ราย
ยืนจับมือกี่คน
เอาโอ้โหจับจับมือเหมือนเอเปกเลยฮะ เยอะๆเยอะๆจับสองไม่ได้ฮะ
อะไรที่มันรู้สึกว่าเราอันเนี้ยมันต้องฟ้องเพราะว่า ณวัฒน์ก็คือเนิ่นนานแล้วไม่ค่อยได้ฟ้อง
ตอนผมเคยฟ้องที่ชัดเจนเลยอ่ะมีทั้งหมดสามรายดูประวัติศาสตร์ที่มาจริงๆและโดนจริงๆที่เหลือเนี่ยส่วนมาก มาเอาภัยนอกรอบกันหมด แล้วก็ครั้งนี้เนี่ยมีความรู้สึกว่ามันเริ่มใส่ร้ายกันจนหนักเกิน การใส่ร้ายคนเนี่ย มันมันเป็นการทำให้คนเชื่อไปโดยเลื่อยเปื่อยผมถึงต้องท้าออกรายการว่าผมให้เงินร้อยล้าน ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริง นะแต่ผมก็ยังไม่เสียเงินร้อยล้านจนวันนี้ผมเป็นคนชัดเจนเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าเมื่อมันเยอะไปแล้วเนี่ย เอ่อเจ้าหน้าที่ของบริษัทเนี่ย ก็มีหน้าที่ต้องดูแลผมและแบรนด์ของบริษัทเพราะฉะนั้นก็เลยเป็นทนายของบริษัทแล้วก็ เป็นคณะกรรมการความเสี่ยงของบริษัทนะครับและบริษัทเราเนี่ยหลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบนะฮะ คณะกรรมการเราคือประธานสภาทนายความแห่งประเทศไทยนะฮะ เราพูดได้เลยดรวิเชียรชุบไทยสงฆ์นะฮะซึ่งถือว่าก็ใหญ่ที่สุด แล้วก็มาทำหน้าที่ในบริษัทเราเป็นทั้งคณะกรรมการอิสระความเสี่ยงเป็นทั้งบอร์ดบริษัท เขาก็ไม่ยอมเพราะฉะนั้นวันนั้นที่มากันเนี่ยคือทนาย เบอร์ต้นๆประมาณ ห้าหก คน เพื่อมาลงลึกในข้อ ในทุกคลิป ว่าฟังแล้วคลิปนี้เนี่ยบอกอะไรบ้างเข้าข่ายไหม แล้วก็มีโอกาสเข้าข่ายกี่เปอร์เซ็นต์แล้วทางเขาก็เอากลับไปเพื่อไปดูแลอีกครั้งหนึ่งแล้วเดี๋ยวก็จะประกาศผลผู้เข้ารอบ
อะไรที่พี่ณวัฒน์ฟ้องว่ามันเป็น
ก็ด้วยง่าย
ข่าวละเมิดสิทธิ์เราเกินไป
อย่างแรกคือ การใส่ความเท็จ นะฮะการใส่ความเท็จ อันนี้ชัดเจนอยู่ว่าการใส่ความเท็จคือการให้ร้ายผู้อื่นโดยใช้ข้อมูลเท็จ เข้าสู่ระบบเพื่อให้ผู้อื่นได้เสียหาย อันนี้ก็คือการหมิ่นประมาท แบบชัดเจนอย่างที่สองนะครับการใช้คำไม่สุภาพ นะฮะเป็นคำที่ผิดตามกฎหมาย นะฮะคำหยาบที่ผิดเลยคำนี้คือผิด อย่างที่สามการที่กล่าวถึงแต่ ใช้เทคนิคไม่พูดชื่อ นะครับแต่ใช้เทคนิคไม่พูดชื่อหลายคนหลายคนอาจจะไม่ได้อ่านกฎหมายว่าปัจจุบันการไม่พูดชื่อ มันก็หมิ่นประมาท อันนั้นมันเป็นยุคเก่ายุคเก่าก็คือว่าอ่าถ้าสมมุติ ยุคที่แบบคนชอบใช้อักษรย่อเพื่อเพื่อให้ตัวเองรอด อ่านักแสดงกอไก่นักแสดงขอไข่ยังไงก็ไม่โดนปัจจุบันถ้าคุณบอกว่านักแสดงกอไก่ แล้ว คุณบอกลักษณะ ลักษณะมันบอกได้ว่าเขาคือใครคุณก็โดน นะครับคุณก็สามารถโดนแล้วก็ถ้าสมมุติบอกว่ากอไก่แล้วมีคนมาเฉลยอยู่ข้างล่างคุณก็โดน เพราะฉะนั้นมันมีโอกาสโดนได้เสมอนะครับก็เดี๋ยวคอยดูผลอีกทีครับ
อ่ะพี่วัดสุดท้ายเราไปปารีสกันหน่ ครับฝรั่งเศสยังไง
อะไรนะ
ฝรั่งเศส
ปารีสกันหน่อย
ไปฝรั่งเศสหน่อย
ทำไม
เขาสละ
เออ
เอาช่างเขาเถอะปล่อยเขาไปเถอะ
เรารู้มาก่อนไหมครับรู้มีสัญญาณไหมครับ
ไม่รู้ใครจะไปรู้เรื่องของเขาเขาอยากทำก็ทำแต่ตอนนี้เราได้ top สิบ ใหม่แล้วเรียบร้อยเรามา celebrate คนใหม่ดีกว่ารองอันดับห้าครบ รองสี่รองสามรองสองรองหนึ่งและที่หนึ่งครบถ้วนเรามีความสุขของเราปล่อยเขาไปเถอะครับคนที่แบบทำอะไรแปลกๆมักจะไม่ได้ผลลัพธ์อะไรเสมอ
เขาแบ่งยังไงครับ
ก็เขาแปลกตรงที่เขาคิดจะทำอะไรเขาก็เงียบๆไปแล้วเขาทำปล่อยเขาไปอย่าไปสนใจครับป่ะ
พี่วัดเห็นข้อความที่เขาโพสต์มาเหรอคะที่เขาอธิบายเกี่ยวกับในการ
ไม่ได้อ่านครับเราไม่เคยให้ความสำคัญถึงขนาดต้องไปอ่าน คนแบบนั้นเราจะไปเอาอะไรเพิ่มเติมเราเหนื่อยแล้วฮะเราไม่อยากเอาแม้กระทั่งอินเดียตอนนี้ก็ได้ข่าวว่าจะไปเวทีนู้นเวทีนี้เอาไปเลยฮะ ไปเลยเห็นโพสต์แบบอยากไปเป็นผู้เข้าประกวดเวทีนู้นไปเลย ถ้ายังไปแล้วยังไปไหนได้ไปเลยไปไกลๆด้วยไปเออไป
พี่ว่าพี่วัดได้คุยกับคนที่เหลือไหมครับในปีนั้นว่าเขารู้สึกยังไง
โอ้เขา happy จะตายเขามีความสุขจะตายนี่ไปฟิลิปปินส์เพิ่งกลับมาเมื่อคืนนี้ทุกคนมีความสุขกันหมด นะเพราะฉะนั้นเราอย่าไปอยู่กับคนที่มีความทุกข์หรือความประหลาดปล่อยเขาไปครับไม่มีความสำคัญสำหรับเรานะของเราคือตอนนี้คือ Miss Universe Thailand ยี่สิบสาม สิงหาคมรู้ว่าใครจะเป็นตัวแทนประเทศไทย และ
พี่วัดคิดว่าเป็นอาถรรพ์ไหมครับปีนี้ top ห้าเหลือแค่สอง
ยังดีไม่เหลือคนเดียวนะฮะเรามองโลกในแง่ดีเหลือสองดีกว่าเหลือหนึ่ง ไม่เป็นไรหรอกครับธรรมะจัดสรรคนไม่ดีหรือสิ่งต่างๆมันเกิดขึ้นมันคือประสบการณ์ในการ clearance sale ฮะ ก็ถือซะว่าเราล้างสต็อก ควบคู่ไปกับการล้างซวยนิดนึง
พี่พี่ณวัฒน์ค่ะขอย้อนกลับมาที่สนอีกนิดนึงที่สนจะฟ้องกลับพี่ณวัฒน์ว่าไงบ้างคะ
ตามสบายครับยินดีครับเป็นสิทธิ์ของใครของมันครับถ้าเขาคิดว่าสิทธิ์ของเขาเขาจะฟ้องเราได้เชิญเลยฮะ เชิญเลยนะฮะเพราะว่ามันนี้เป็นเรื่องปกติผมไม่ สิทธิ์เราคือของเราสิทธิ์เขาคือของเขาเขาอยากฟ้องฟ้องเลยไม่มีปัญหายินดีครับยินดีฮะรอให้ฟ้องอยู่เต็มที่เลยครับกี่คดีก็ได้เชิญครับนะฮะขอให้ชัดขอให้มั่น มาเลยครับไม่มีปัญหายินดีครับรออยู่นะฮะรออยู่มาเร็วๆอย่าช้า เร็วๆรีบฟ้อง รอทำไม
สิบสี่จะมีแถลงข่าวไหมคะ
อะไรนะฮะ <laughs> สิบสี่
พี่วัด
<laughs> อย่าลืมไปส่งผมนะวันที่สิบห้าตีห้า
ไปไหนอะ
ไปเม็กซิโกไปอยู่คุณลาอูพักหนึ่งฮะเรื่องจริงฮะ
จริงเหรอไปอยู่กี่วัน
ก็กลับมาปลายปลายเดือนฮะ